โอ้ยเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆจ๋าดอกแรกแหกหมันค่ะแฝดเลยค่ะนี่ โอ้ย เพื่อนๆนี่ค่ะโอ้ย นะโมพุทโธสังโฆโพดโพค่ะนี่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 เพื่อนๆค่ะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตื่นเต้นก็น้ำบ่ค่ะนี่ค่ะ ดอกแรกแหกหมันอย่างใหญ่ค่ะ ไปค่ะไปค่ะนู่นนู่นนู่นนะเห็นอยู่ตรงนั้นดอกนั้น โอ้ย เพื่อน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  นี่ดอกน้อยๆนี่ค่ะ นี่นี่อยู่นี่ เอ้ย เอ้ย โอ้ยตรงไหนอีกคะตรงไหนอีกคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ วันนี้นาว่างนาก็เลยมาแวะเก็บเห็ดค่ะ มาถึงก็เจอเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวจะเก็บให้ดูนะคะ นี่เพื่อนๆเห็นบ่คะ นี่ สวยงามมากเลยนี่ นี่ค่ะสองดอกนะสามดอกนี่ค่ะ นี่ค่ะ สามดอกนะคะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเรามาตัดไปเลยดิ มันจะอึมคาอึมฝนอยู่ด้วยค่ะวันนี้ ตัดไปเลยเด้อค่ะนี่ค่ะ อย่างงามเลยค่ะนี่ ตัดให้ดูนะนี่ ติดติดนี่ เอฟ ใส่ตะกร้าน้อยมาเลย นี่สามดอกนะคะเพื่อนๆนี่ สามดอกติ๊บนี่เลย ถ้าไปเดินหาก็ค่ะจะได้เยอะอยู่นี่ค่ะ นี่อุ้ยดอกนี้ค่ะเพื่อนๆ เห็นปะคะ งามบ่ งามบ่คะ อุ้ยเห็ดผึ้งหวานค่ะเพื่อนๆดอกเดียวก็พอแกงอ่ะเนี่ยค่ะ งามงามค่ะ ตัดขาให้ดูเลยนะคะนี่ แต่เพื่อนๆมันคืองามแท้ว่านี่ค่ะ โอ้ยอันนี้กำลังจะมีอยู่ค่ะปล่อยค่ะ ถมถม โอ้ยนี่อีกดอกค่ะนี่ เห็นบ่คะนี่ค่ะเพื่อนๆน่าเลย เห็นต้องส่องดีๆนั่นเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ติ๊ปิเลย ตะปุตะปิเลย ไปค่ะส่องเห็นเพื่อเจอ นี่ค่ะตะกร้าน้อยนะ นี่อีกดอกค่ะเพื่อนๆกำลังคูนออกมาเลยค่ะ นี่เพื่อนๆเห็นปะ กำลังพูนออกมาเลย ว้าว นี่ค่ะ มันกำลังคืนๆ อยู่นะคะ นี่อีกค่ะเพื่อนๆ อันนี้เห็ดผึ้งแม่มดนะคะ นี่ เห็นปะคะ สองดอกเรียงกันเลย โอ้โห เพื่อนๆ ดอกบักเทิกเลยค่ะ นี่ อุ้ย ช้ำ ช้ำรอยมือนานี่ค่ะ โอ้ย ยุงก็เยอะค่ะเพื่อนๆ ค่ะ นะคะ เดี๋ยวค่อยไปตัดที่ขาที่รถ ตะกร้าก็น้อยไปแล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวเอาถุงใส่ค่ะ นี่ค่ะ ตะกร้า <laughs> ตะกร้าน้อยไปแล้วค่ะ ไปค่ะ ซอต่อ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ดอกเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ไปออกในรูนู่น ดูเพื่อนๆ โอ้โห ทำไงเอานี่คะ เอาไงเอาเนี่ย อุ้ย หักไปเลย หมดเลยค่ะ มันออกอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆ โอ้ ได้เท่านี้แล้วค่ะ นี่ <laughs> เนี่ยมันออกในรูนู่นนะคะ ตาย เอ้ย นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ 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 เห็นปะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ค่ะ โอ้ย น่าจะไม่ตัดขาเด้อค่ะ นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ดู นี่ค่ะ เดี๋ยวนะ ขี้ให้ดู เพื่อน นี่ เห็นปะคะ นี่ โห โอ้ย หมานๆ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หันบ่คะ โอ้ย เจ้า เจ้า เจ้าแม่เจ้าค่ะ นี่ เห็นบ่คะ นี่ ลึกจังเลย ว้า กระเด็นเลยค่ะ หนึ่ง สอง นี่ค่ะ ตะกร้าเต็มแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้โห ไอ้ สาม เห็นบ่ สาม สี่ นี่ค่ะ สี่ค่ะ นี่ค่ะ เก็บค่ะ เดี๋ยวค่อยไปตัดขาที่บ้าน มันจะเย็นแล้วค่ะ โอ้ย น่าเดินเข้ามาดูค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นยัง กบไว้ มันจะได้มาใหม่ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่อีกค่ะ กำลังเต็มนี่เลย หนึ่ง โอ้ สอง โอ้ย ไม่มีเวลาจะตัดขาแล้ว กบๆ มันออกตามอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ถุงเนาะค่ะ ไปตัดที่บ้านเรา ไปค่ะ ส่องต่อ นี่ค่ะ เจอเห็ดมุก เห็ดมุกก็เอาค่ะ โอ้ย เปื้อนดินหมดแล้ว นี่ค่ะเพื่อน เห็ดแม่มด เห็ดผึ้งแม่มดค่ะ อย่างงาม โอ้ย สองดอก เก็บไปให้พี่สาว นี่ค่ะ ไป นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ดอก นี่ โดนแมงแทะหน่อยนะ แต่ก็ได้นะคะ โอ้ย นี่ค่ะเพื่อน นี่ดอก นี่ตรงไหนนูนๆ หาก่อน นูนๆ น่าเห็นเลยนะ นี่เพื่อนๆ เห็นยัง สีเดียวกับใบไม้เลย ใส่ถุงก่อน สองดอกแล้วนะ สามนะคะ นี่ค่ะ สี่นี่ค่ะ นะ นี่ ดูส่องๆ ห้านี่ค่ะ โอ้ย ถุงนี้ก็บ่ได้ออกมา ห้านี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อน ดอกสีเหมือนใบไม้เลย เกือบเตะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ สีเหมือนกันเด๊ะเลยค่ะ นี่จู้แทะนะ อันตัวนี้ นี่ค่ะ สีเหมือนใบไม้เลยอะ มองไม่เห็นค่ะ นี่ค่ะ นี่ สีมันเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ เอาดอกนั้นแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่อีกดอกค่ะ นี่ เพื่อนๆ ดู นี่ค่ะ โห แน่นตึกเลยค่ะ นี่ โห ขาลึกค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ นี่อีกดอกค่ะ โอ้ย โดนแทะ ช่างมัน เราจะหวงไว้ให้ค่ะ นี่ โอ้ย นี่อีกดอกค่ะ เห็ดผึ้งแดง ดอกงามงาม เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้คงต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ จะกลับบ้านแล้วค่ะ เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะ เดี๋ยวนา ตัดขาที่บ้านค่ะ มันจะมืดแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูแป๊บ นี่ค่ะ เต็มถุงเลย ดอกบึกทึกบึกทึกเลยค่ะ นี่จะแลบ่มานะคะ ไม่งั้นหนอนกินหมดเลย เห็ดผึ้งหน้าแล้งด้วย คลิปนี้วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนล ฝากเป็นกำลังใจให้นาด้วยนะคะ คลิปนี้วันนี้สวัสดีจ้า นี่ค่ะ นู่นรถนาออกเห็นขาวๆอยู่ตรงนู้นค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Carlsberg har også forsøgt at sælge og meddelte i sidste måned, at man havde en køber. Ifølge Peter Bay Kirkegaard, så er Carlsberg uden skyld i, hvad der er sket.
Jeg kan ikke se, hvad Carlsberg kunne have gjort anderledes eller mere af. De er simpelthen blevet et gidsel i det her spil her.
Peter Tschernichov er dog af en anden opfattelse. Han er tidligere topchef i Carlsberg i flere østeuropæiske det hele, siger han. Efter gårsdagens Tour de France enkeltstart havde Jonas Vingegaard et forspring på 1 minut og 48 sekunder ned til sloveneren Tadej Pogacar. Dagens kongeetape slutter på turens højeste bjerg, Col de la Loze. Efter næsten 5 timer lang cykelløb, sammenlagt 28,3 km stigning og 5.000 højdemeter, så må benene være ved at summe for Vingegaard og de andre ryttere. Og det gør stemningen måske også der, hvor du er, Kasper Buch Petersen.
Ja, jeg må indrømme, det summer rigtig, rigtig kraftigt her på Kammerateriet i Svendborg. Det er den gamle værtshal her. Der er efterhånden godt fyldt med fynske cykelfans, og måske endda også nogle turister. I takt med, at hvad der er foregået i turen. Jonas Vingegaard er i øvrigt lige stukket af på hele pivetøjet dernede, og Bertil, du sidder og kigger med her på det hele på storskærm.